สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาทำการตรวจเช็คซ่อม แอร์ พานาโซนิค นะครับขนาด 9,000 BTU นะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับ ก็คือ ออกแต่ลมอย่างเดียวนะครับไม่มีความเย็นออกมาเลยนะครับเดี๋ยวผมทำการ เปิดรีโมทนะครับเปิดเครื่องลองดูก่อนนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการ on main breaker ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดเครื่องนะครับ ตรงไฟตรงหน้าเครื่องนะครับ ก็ทำงานขึ้นปกตินะครับขึ้นปกติ ตอนนี้ก็มีลมออกมาแล้วนะครับ มีลมออกมาเรียบร้อยแล้ว ไฟก็โชว์ปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตรง คอยล์ร้อนกันนะครับตรงด้านนอกนะครับว่าคอมเพรสเซอร์จะทำงานหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะหน่วงเวลาอยู่ประมาณสัก3นาทีนะครับแต่เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็คือคอยล์ร้อนนะครับคอยล์ร้อน ตอนนี้ตัวพัดลมนะครับระบายความร้อนก็ทำงานปกตินะครับ ทำงานปกติแล้วนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าคอมเพรสเซอร์จะไม่ทำงานนะครับคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน เราลองเอามือมาไว้ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้นะครับก็มี ความเย็นนะครับความเย็นของ แรงลมนะครับโดยปกติแล้วมันต้องเป็นแบบไออุ่นๆออกมานะครับ ไออุ่นๆออกมาอันนี้ก็เย็นเลยนะครับเหมือนพัดลมปกติ แล้วก็เสียงคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการถอดฝา นะครับฝาครอบออกนะครับแล้วก็ตรวจเช็คดูภายในนะครับ เดี๋ยวก็ไปทำการปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่อง ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดฝาครอบออกเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดฝาครอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คดูไฟนิดนึงนะครับอันนี้ผมเอา main breaker ลงแล้วนะครับ ถึงแม้เอาลงแล้วเราก็ทำการตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ไม่มีไฟแล้วนะครับ ลำดับแรกนะครับที่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ เราก็มาสังเกตที่ตัว cap run นะครับ ตัว cap run อันนี้ตัวพัดลมทำงานปกตินะครับ ตัวพัดลมนะครับพัดลมระบายอากาศ เพราะว่าแอร์รุ่นนี้นะครับ จะมี cap นะครับ cap ตัวเล็กๆนะครับ cap ตัวนี้ เป็น cap นะครับเป็น cap สตาร์ทของตัวพัดลมระบายอากาศนะครับ สีดำนะครับแต่ว่า cap ตัวใหญ่ cap กระป๋อง cap ตัวนี้นะครับ เป็น cap ที่ ช่วย run นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วเรามาสังเกตดูนะครับ ผมสังเกตดูที่ตรงขั้วนะครับ นี่นะครับ ขั้วของตัว cap นะครับ มีรอยไหม้นะครับผมมีรอยไหม้ มีรอยไหม้แล้วก็นี่นะครับ เหมือนสายจะหลุดเลยนะครับ สายจะหลุดเลย นะครับถ้าคอมไม่ทำงานนะครับให้เพื่อนๆมาสังเกตดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับ บางครั้งก็ อาจจะบวมนะครับให้สังเกตตรงตูดนะครับตรงก้นของตัว cap นะครับมันจะนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าคอมของเราสตาร์ทอืดทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างให้มาสังเกตดูนะครับ อาจจะนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นูนขึ้นมา เกิดการบวมอย่างนี้นะครับแต่ว่าที่ผมดูในลักษณะนี้ก็คือขั้วนะครับขั้ว ของ cap นะครับเกิดการช็อตกันอยู่ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวนี้ลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการถอดออกนะครับตัวนี้ ผมก็จะทำการคลายสกรูนะครับสกรูอยู่ตรงด้านล่างเลยนะครับ อันนี้ขั้วหางปลาไหม้เลยนะครับผม เราก็ภาวนาว่าขอให้เป็นเฉพาะตรงกับปลาอย่างเดียวนะครับคอมเพรสเซอร์ไม่มีปัญหา นี่นะครับ ก็ทำการถอดออกเลยนะครับนี่นะครับไหม้เลยนะครับผม อันนี้เป็น cap นะครับ เป็นขนาด35ไมโครฟารัดนะครับ35ไมโครฟารัด440โวลต์440โวลต์ ของเดิมเป็น35ไมโครนะครับ35ไมโคร พอดีผมมีตัวที่เป็นขนาด25ไมโครนะครับ440โวลต์440โวลต์25ไมโคร เดี๋ยวผมก็จะทำการลองใส่ลองดูก่อนนะครับลองสตาร์ทตัวคอมลองดูก่อนนะครับ ถ้าสตาร์ทได้นะครับถ้าสตาร์ทได้ผมก็จะ ไปเปลี่ยนนะครับไปซื้อ ตัว cap run ตัวนี้ใหม่นะครับให้ค่าเท่ากับตัวเดิมนะครับก็คือ35ไมโครนะครับ ก็คือเราใช้เป็นค่าเดิมจะดีกว่านะครับแต่ว่าผมก็จะลอง ใช้ตัวนี้ลองดูก่อนว่าคอมเพรสเซอร์ของเราสตาร์ทออกหรือเปล่านะครับใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าสตาร์ทออกเราก็จะหาตัว cap run นะครับค่าเท่าเดิมนะครับมาเปลี่ยนใส่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวใส่ตัวนี้ลองดูก่อนนะครับ แล้วก็ตรงขั้วสายไฟนะครับตรงขั้วสายไฟตรงนี้ก็คือหางปลา มันก็ไหม้ไปหมดแล้วนะครับตรงสายหนึ่ง แต่ว่าอีกสายหนึ่งก็ตรงจุดนี้ใช้ได้อยู่นะครับตรงจุดนี้ใช้ได้อยู่ สองเส้นนี้ก็คือมันจะ พ่วงถึงกันนะครับพ่วงถึงกันตรงนั้นผมก็จะตัดตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วผมก็จะมาพันใส่กับตัว หางปลาของสายชุดนี้นะครับของสายชุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ พอดีผมไม่มีหางปลาด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาพันใส่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะกรีดตรงนี้ออกหน่อยนะครับให้เห็น ทองแดงนะครับก็คือจะพันเข้าตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีหางปลาก็ใช้หางปลาเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้อีกเส้นหนึ่งนะครับพันเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นนะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยว ให้เกิดความแข็งแรงยิ่งขึ้นผมก็จะทำการบัดกรีนะครับ ผมจะใช้หัวแรงบัดกรีก่อนนะครับ ก็ทำการบัดกรีเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวคาปาเข้าไปนะครับ สองขั้วของตัวแคปรันนะครับ เราก็ สามารถสลับกันได้เลยนะครับ สามารถสลับกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็สองเส้นที่เราพ่วงถึงกันนะครับก็ใส่ ตรงขั้วของแคปหนึ่งด้านนะครับ แล้วก็เส้นสีแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นโขดสตาร์ทนะครับ นี้ผมใส่ ผม เอาอย่างนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับทำการทดสอบดูก่อนนะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ นี่นะครับก็ล็อกเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปทำการ เปิดเครื่องลองดูก่อนนะครับ ผมทำการออน นะครับเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ พัดลมก็ออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปดูตัวคอมนะครับภายนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าคอมเพรสเซอร์ของเราจะทำงานหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้พัดลมนะครับระบายอากาศก็ทำงานเรียบร้อยแล้วผมลองเอามือมาในลักษณะนี้นะครับ ก็คือมีความอุ่นแล้วนะครับ นี่นะครับพัดลมก็เป็นไออุ่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แปลว่าคอมทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัว clamp meter นะครับ ใช้ตัว clamp meter นะครับวัดกระแสดูนะครับ เราก็เปิดมาที่นะครับอันนี้100 200 แอมป์กับ600 แอมป์เราก็หมุนมาที่200 แอมป์นะครับ แล้วก็มาทำการคล้องสายนะครับ คล้องสายไฟนะครับที่มาเข้าตัว นะครับคอยล์ร้อนนะครับ2เส้นนะเราเส้นไหนก็ได้นะครับ คล้องเข้าไปได้เลย นี่นะครับ ค่ากระแสตอนนี้ก็คือ 2.7 แอมป์นะครับ ก็ไม่ซูม 2.7 แอมป์ แป๊บนึงนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นกันอยู่นะครับ 2.7 นะครับ แล้วก็ที่ nameplate นะครับ nameplate เท่าไหร่ Nameplate นะครับจะกินกระแสอยู่ที่ 3.6 แอมป์นะครับผม 3.6 แอมป์ 3.6 เดี๋ยว เราลองเพราะว่าเราเพิ่งเปิดนะครับเราลองให้ภายในห้องมีความเย็นพอสมควรแล้วเราลอง ดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ก็กินกระแสอยู่ที่ 3.6 แอมป์นะครับ แต่ว่าที่ clamp meter ของเรา 2.7 นะครับผม เดี๋ยวผมไปปรับอุณหภูมิที่ภายในห้องอีกทีหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ ไอเย็นออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับไอเย็นออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็แปลว่า คอมเพรสเซอร์ของเราก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับก็เป็นที่ตัว cap อย่างเดียวนะครับ cap ตรงขั้วนะครับเกิดการไหม้นะครับ เกิดการไหม้ ตัว cap ที่ผมเปลี่ยนเข้าไปก็เป็นค่า 25 ไมโครนะครับ ของเดิม 35 ไมโครก็ ผมก็จะไปหาซื้อตัวเดิมนะครับ ขนาดค่าเท่าเดิมนะครับ แล้วก็มาทำการเปลี่ยนอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้แล้ว เดี๋ยวรอให้อุณหภูมิภายในห้องเย็นอีกนิดนึงแล้วเราก็ไปวัดค่ากระแสอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูค่ากระแสว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ 2.9 แล้วนะครับ ขึ้นมาที่ 2.9 ไอร้อนก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ ก็แปลว่าแสดงว่าภายในห้องของเราก็จะมีความเย็นเยอะนะครับ ความเย็นเยอะพอสมควรแล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาที่ 2.9 นะครับขึ้นมา 2.9 มาขึ้นมา 3 อย่างนี้นะครับ ก็น่าจะปกตินะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการซื้อตัว cap run นะครับ มาเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าตัวนี้เป็นค่า 25 ไมโครนะครับ ของเดิมเป็นถึง 35 ไมโครก็ต่างกันเยอะพอสมควรนะครับเราก็ใช้เป็นค่าเดิมดีกว่านะครับ ผมก็จะไปหาซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการซ่อมนะครับ ก็คือ แอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นก็มาตรวจเช็คแล้วก็เป็นที่ขั้วของตัว cap นะครับผม cap run นะครับ เกิดการช็อตนะครับ